สวัสดีชาวราศีธนูทุกคนทุกท่านค่ะคลิปวิดีโอนี้เป็นการทำนายดวงความรักความสัมพันธ์ชาวราศีธนูในช่วงเดือนธันวาคม Happy Birthday ชาวราศีธนูทุกคนทุกท่านด้วยนะ ในเดือนนี้ค่ะเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นอย่างไรกันบ้างช่อง Channel อาจารย์ปัดดูดวงไพ่ทาโร่ช่องนี้ทำให้ทุกคนทุกท่านได้รู้สึกเหมือนดูดวงเป็นการส่วนตัวใครสนใจก็ add ไลน์ pathora99 ปัดดูดวงตามวันเดือนปีเกิดประกอบไพ่ทาโร่นะคะตอบในเรื่องของความรักเนื้อคู่และก็ให้คำแนะนำในเรื่องของปัญหาความรักนะคะ การดูดวงในเรื่องของความรักนะค่าครูอยู่ที่399 บาทไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติมทั้งสิ้นเนาะนะคะเดี๋ยวเรามาดูค่ะว่าพลังงานไพ่ใบแรกของชาวราศีธนูในช่วงเดือนนะคะธันวาคมนี้พลังงานไพ่ของคุณเป็นพลังงานไพ่อะไรกันบ้างนะคะพลังงานไพ่ของคุณค่ะใบแรกเป็นพลังงานไพ่นะคะ เอามาสินะสี่ดาบค่ะสี่ดาบคือพลังงานของการปล่อยวางปิดหูปิดตานะคะความคิดความเครียดนะคะอารมณ์แบบนี้นะคะมันจะต้องมีเรื่องให้คุณต้องปล่อยวางต้องนิ่งเฉยพยายามปิดหูปิดตามองไม่เห็นแต่เราก็มีความรู้สึกความคิดความเครียดเอาเขาออกจากสมองไม่ได้หรือในที่นี้ค่ะมันอาจจะทำให้คุณเครียดถึงขนาดขั้นนอนไม่หลับเลยก็ได้ด้วยและนะคะยังหมายถึงเรื่องของความนิ่งเงียบเนี่ยแปลว่าช่วงนี้เวลานี้คุณอาจจะอยู่ในภาวะของคนกำลังนิ่งเงียบนะและคิดเรื่องใดเรื่องหนึ่งหรือตัดสินใจในเรื่องใดเรื่องหนึ่งอยู่แบบนี้ก็ได้นะเดี๋ยวเราดูค่ะว่าพลังงานไพ่5ใบออกมาบอกอะไรเพิ่มเติมในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีธนูในช่วงนะคะเดือนธันวาคมนี้เดือนเกิดของตัวคุณนะเดี๋ยวดูสิว่านะคะชาวราศีธนูพลังงานไพ่ของคุณเป็นพลังงานไพ่อะไรเอ่ยพลังงานไพ่ใบแรกค่ะของคุณเป็นพลังงานไพ่ของ5คทา5คทาเป็นเกณฑ์ของการขัดแย้งการเลิกรานะคะพลังงานไพ่เป็นควีนถือถ้วยค่ะเกี่ยวข้องกับนะคะคุณต้องการให้ใครกลับมามีใครกลับมาหรือถามว่าจะมีใครกลับมาหรือเปล่าควีนถือถ้วยเป็นเกณฑ์การขอร้องให้ใครคนใดคนหนึ่งอยู่ในความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ ขึ้นคู่ไพ่5คทาแบบนี้แปลว่าอาจจะมีเกณฑ์การขัดแย้งกันขั้นรุนแรงหรือเกณฑ์การเลิกลากันไปแล้วและตั้งคำถามในไพ่ของควีนถือถ้วยแบบนี้แถมในโมเมนต์ของไพ่มันน่าจะต้องมีความคิดความรู้สึกถึงขนาดขั้นว่าคนคนนี้คุณให้เป็นควีนถือถ้วยเลยก็คือปักหมุดความสัมพันธ์เอาไว้ในโมเมนต์ที่ว่าอยากจะได้เขาเป็นคู่เป็นแฟนเป็นคนในครอบครัวเป็นคนในดวงใจเนาะคิงถือเหรียญค่ะคิงถือเหรียญคือชาวราศีมังกรชาวราศีพฤษภหรือคนเกิดในเดือนนั้น judgment ค่ะตัดไม่ได้ค่ะไม่ขาดมีความเป็นวิบากกรรมต่อกันและพลังงานไพ่ของคุณเป็นไพ่ของ1คทาเป็นพลังงานด้านการตัดสินใจหรือการเริ่มต้นเพราะฉะนั้นในช่วงนี้เวลานี้ค่ะชาวราศีธนูปัดว่านะ คุณน่าจะคิดถึงใครคนเก่าคนเดิมอาจจะเป็นชาวธาตุดินชาวธาตุน้ำมังกรพฤษภคนที่คุณมีความรู้สึกเป็น judgment ของคุณก็คือเป็นวิบากกรรมบุญธรรมกรรมแต่งของคุณจะตัดไม่ได้ขายไม่ขาดอะไรกันแบบนี้ก็ได้คนคนนี้อาจจะมีพลังงานของความขัดแย้งกันรุนแรงนะหรืออาจจะเลิกลากันไปแล้วคุณอาจจะอยู่ในภาวะถือคิดอยู่ตลอดเวลาว่าเขาจะกลับมาไหมเราจะกลับไปไหมเราอยากจะให้เขาอยู่ในความสัมพันธ์ไหมหรือตัวเขาอยากจะให้คุณอยู่ในความสัมพันธ์ไหมเพราะฉะนั้นในความนิ่งเงียบในความใช้สติในการที่คุณพยายามจะนะคะคิดเรื่องใดเรื่องหนึ่งเพราะคุณจะต้องมีความจำเป็นในการตัดสินใจ ในเรื่องนั้นให้ดีๆในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณก็ได้นะชาวราศีธนู เพราะฉะนั้นในการตัดสินใจในที่นี้ค่ะเดี๋ยวเราวันนี้เรามาดูกันนะว่าคุณจะตัดสินใจได้ไหมนะคะตามพลังงานไพ่ของ1คาถาเดี๋ยวเราดูพลังงานไพ่เพิ่มเติมค่ะว่า5ใบออกมาบอกอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีธนูไพ่เป็น5ถ้วยค่ะ5ถ้วยคือ ความเครียดความคิดมากการรอคอยชาวราศีธนูเป็นราศีที่เรียกว่ารักและรอเก่งอยู่แล้วนะอันนี้บอกเลยรักและรอเก่งยิ่งถ้าไปดีลกับชาวธาตุดินคุณจะไปเจอความนิ่งเงียบของตัวเขานะคะแต่ตัวคุณเนี่ยอาจจะ take action อยู่ฝ่ายเดียวแล้วตัวคุณอาจจะรอชาวธาตุดินเก่งก็ได้ด้วยนะคะ moment ไพ่เป็นไพ่ของชาวราศีกันย์ค่ะขึ้นมาเห็นไหมนะมังกรพฤษภกันย์มาแล้วพร้อมเนาะ <laughs> Hermit ค่ะนะ Hermit คือความห่างเหินเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมต่างวัยต่างชาติต่างภาษา Hermit แปลว่ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งชอบจะมี space มีกำแพงมีโลกส่วนตัวค่อนข้างจะสูงก็ได้นะคะพลังงานไพ่เป็น Justice ค่ะ Justice คือชาวราศีตุลหรือคนเกิดในเดือนนั้นคุณกำลังตัดสินใจกำลังชั่งน้ำหนักในเรื่องราวจริงๆนะคะ Justice เนี่ยมาขึ้นในพลังงานของคนที่ต้องมีสติสัมปชัญญะไม่งั้นเรื่องเล็กจะเป็นเรื่องใหญ่ ถ้าคุณกำลังเจอเรื่อง3คน3ความอยู่แปลว่าเรื่องราวนี้คุณกำลังใช้สติสัมปชัญญะในการตัดสินใจและเอนเอียงไปในทางถูกต้องอาจจะมีเกณฑ์การเลิกลาด้วยความที่สร้างสเปซสร้างกำแพงเหินห่างกันออกมาแบบนี้ก็ได้หรือถ้าเป็นเรื่องราวความรักที่ไม่ใช่3คน3ความ energy นี้คุณอาจจะกำลังตัดสินใจในเรื่องของใครคนใดคนหนึ่งที่คุณรู้สึกเป็นคู่วิบากกรรมของตัวเองเป็นคนที่คุณตั้งคำถามมาเสมอว่าจะรอดีไหมเขาจะกลับมาหรือเปล่านะคะแต่ในที่นี้ค่ะคุณมีความรู้สึกว่ามันน่าจะไม่ประสบความสำเร็จนะอยู่ในความคิดความรู้สึกของคุณอยู่แล้ว Chariot ค่ะชาวราศีกรกฎหรือคนเกิดในเดือนนั้นพลังงานไพ่ Chariot แปลว่าต่างวัยต่างชาติต่างขอโทษค่ะแปลว่าต่างชาติต่างศาสนาหรือต่างถิ่นแดนไกลและราชการก็ได้ด้วยและใบสุดท้ายค่ะเป็นพลังงานไพ่นะคะของ Devil ค่ะวิบากกรรมความรักจริงๆนะ Devil คือชาวราศีมังกรหรือคนเกิดในเดือนนั้นเพราะฉะนั้นชาวราศีธนูในช่วงเดือนนะคะในช่วงเดือนธันวาคมเดือนเกิดของคุณในที่นี้ปัดว่านะคุณกำลังอยู่ในไพ่ของสี่ดาบที่นะปิดหูปิดตาในเรื่องอะไรนะคะหรือพยายามปล่อยวางในเรื่องอะไรหรือพยายามทบทวนหรือตัดสินใจในเรื่องอะไรจนเกิดภาวะนอนไม่หลับจนเกิดภาวะความเครียดเกี่ยวข้องกับชาวธาตุดินนะคะมังกรพฤษภกัน ชาวราศีตุลชาวราศีกรกฎนะคะ ซึ่งสามารถเกิดขึ้นได้กับชาวราศีธนูในช่วงเดือนธันวาคมนี้ และ energy ที่เข้ามาในที่นี้อาจจะเกิดเคสเกิดประเด็นอาทิเช่น ถ้าเป็นเรื่องรักซ้อนก็มีความใช่ได้นะ เพราะว่าเป็นวิบากกรรมความรักนะไปเกี่ยวข้องกับคนมีเจ้าของ 2ค่ะ เป็นเกณฑ์การขัดแย้งเลิกลาอาจมีเหตุกับคุณและเขาก็ต้องมีความขัดแย้งเหินห่างกันไปแต่ในความขัดแย้งเลิกลานี้ยังมีความเขาเรียกว่านะ ความรอความคอยอยู่ในนั้น ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลค่ะการอยู่ในไพ่ของ1คทามันเป็นพลังงานด้านการตัดสินใจที่อยู่ในพลังงานไพ่ของคุณเช่นเดียวกัน ขอดูซิว่า1คทาในวันนี้มันออกมาบอกอะไร พลังงานไพ่ของคุณเป็นไพ่ของเด็กถือดาบ คุณมีพลังงานด้านการตัดสินใจค่อนข้างที่จะมากเลยทีเดียว เด็กถือดาบแปลว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหัวร้อนเอาแต่ใจ เป็นพลังงานด้านการตัดสินใจ แอบส่องแอบดูได้รู้ได้เห็น เพราะฉะนั้นในเรื่องราวคุณน่าจะต้องกำลังทบทวนกำลังตัดสินใจ จากเคสประเด็นจากการที่ได้ไปรู้ไปเห็น หรือไปซ้ำแซะแกะเกาได้รู้มา หรือไปแอบส่องแอบดูได้รู้มา หรือเป็นเกณฑ์การตัดสินใจอันมีเหตุจากความขัดแย้งเห็นไหมตามไพ่จริงๆด้วยเนาะนะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องราวในตรงนี้ค่ะ พลังงานด้านการตัดสินใจของคุณค่ะ คุณค่อนข้างมีความเป็น8ดาบก็คือดราม่านะออกแนวเหมือนประมาณว่านะคะ ใจก็ คิดว่าไม่อยากจะตัดเขาออกไป นะคะเอาเขาออกจากสมองไม่ได้ มีความยึดติดความยึดโยง แต่พยายามนิ่ง พยายามปล่อยวางตามไพ่ของตัวเอง บางคนนี่ถึงขนาดขั้นสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธินะคะให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือให้ตัดสินใจได้ให้มีทางออกอะไรแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวดูค่ะนะคะคือตามไพ่อะมันมีความเป็นวิบากกรรมกันอยู่แล้วเนาะในไพ่ที่มันขึ้นมาในที่นี้ เดี๋ยวดูนะว่านะคะในเรื่องของความคิดความรู้สึกนะคนรักคนรู้ใจของคุณในตอนนี้เวลานี้เป็นอย่างไรกันบ้างไพ่เป็น High Priestess High Priestess คือรักซ้อนรักสามเศร้าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน เพราะฉะนั้นในคำถามว่าชาวราศีธนูถามว่าเฮ้ยเขาเข้ามาใน moment ของการปักหมุดความสัมพันธ์อยากจะให้เราอยู่ในคนที่ไม่ชัดเจนใช่ไหมมีความเป็นไปได้ นะเพราะว่า High Priestess แปลว่ารักซ้อนรักสามเศร้าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน The Emperor ค่ะเขาอาจจะเป็นชาวต่างชาติเป็นราชการเป็นคนมีครอบครัว เป็นคนที่นะปล่อยนิ่งปล่อยวางในเรื่องราวที่มันโป๊ะมันแตกออกมาแล้วนะสามดาบแปลว่า3คน3ความเจ็บปวดสะเทือนใจนะคะพลังงานไพ่เป็นสีถ้วยค่ะ ไม่ใช่ว่าเขาไม่คิดเขาไม่เครียดนะคะเขาก็คิดเขาก็เครียดเขาก็เอาคุณออกจากสมองไม่ได้นะคะต้องยอมรับว่าในไพ่ของคนรักคนรู้ใจคุณมันมีไพ่ของเด็กถือถ้วยกับสี่ถ้วยก็คือมันมี passion มีความชอบ แต่อาจจะดูผิดที่ผิดทางผิดเวลาหรือว่าเป็นเรื่องของรักซ้อนรักสามเศร้าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนแบบนี้ก็ได้นะ เพราะฉะนั้นในเรื่องราวของชาวราศีธนูค่ะ ในเดือนธันวาคมเดือนเกิดของคุณนี้ คุณอาจจะมีเกณฑ์ของการตัดสินใจในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ที่คุณมีความรู้สึกว่ามันอาจจะไม่ได้ยุติธรรมในความสัมพันธ์นี้สักเท่าไหร่นะคะ เช่น คุณไปเกี่ยวข้องกับคนมีพันธะมีครอบครัว เช่น คุณกำลังเลิกลากับใครคนใดคนหนึ่งแล้วรอคอยเกณฑ์การกลับมา ซึ่งเกณฑ์การเลิกลาอาจจะมาจากรักซ้อนรักสามเศร้า และในการตั้งคำถามว่าเขาจะกลับมาไหมในความสัมพันธ์นะ ต้องมีแน่นอนอยู่แล้วเนาะนะคะในพลังงานไพ่ของปัดเป็น2ดาบนะในคำว่ากลับมาไหมนะของควีนถือถ้วยไพ่ของเขาเป็น2ดาบ ซึ่งในที่นี้การกลับมาเผลอๆคุณจะได้ความเป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอยู่ดี กลับมาแบบต้องมาตัดสินใจอยู่ดีว่าจะเลือกใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นการรอการกลับมาของตัวเขาคุณอาจจะรู้อยู่แล้วเซนอยู่แล้วนะคะนะอย่างที่ปัดบอกไปค่ะ รู้อยู่แล้วเซนอยู่แล้วว่าไม่น่าจะกลับมาแบบตัวเปล่า ไม่ได้กลับมาแบบเป็นคนโสด กลับมาเพื่อเราเข้าไปอยู่ในสนามออดิชั่น กลับมาเพื่อให้เราอยู่ในตัวเลือก และเขาจะเลือกคนเก่าและเขาจะเลือกคนใหม่ก็ยังไม่ชัดเจนไม่คลี่คลายสักทีในช่วงเดือนนะคะธันวาคมนี้ ในเรื่องราวของชาวราศีธนูคุณเจอวิบากกรรมความรักในช่วงเดือนนะคะธันวาคมนี้ เพราะฉะนั้นไพ่ใบแรกของคุณที่มันสี่ดาบ พึ่งปล่อยวาง พึ่งปิดหูปิดตานะเป็นการประคับประคองอย่างหนึ่งในความสัมพันธ์ของคุณประคับประคองยังไง คือปิดหูปิดตาในที่นี้ก็คือ ถ้าเขาพยายามจะให้คุณอยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คุณอาจจะต้องปิดหูปิดตากับมันซะเพราะมันเป็นเรื่องของความไม่ถูกต้อง พยายามเดินหน้าในสิ่งที่ถูกต้องอันนั้นเป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้วนะคะ เดินหน้าในสิ่งที่ถูกต้องเป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้ว หรือ2ค่ะ ปล่อยวางกับเรื่องราวนี้ก็คือเรารู้แล้วว่าเราเป็นคู่วิบากกรรมต่อกรรม เป็นคนที่ใช่ในเวลาที่ผิด เป็นรักซ้อนรักสามเศร้า เราปล่อยวางเราไม่เครียดเราไม่คิดมาก ไม่ใช่คือไม่ใช่ ถ้าใช่ก็คือกลับมาว่ากันตอนที่มันถูกต้องตามศีลธรรม เป็นสิ่งที่คุณคิดแล้วถูกต้องแล้วเช่นเดียวกัน เพราะในเรื่องราวตรงนี้ในสิ่งที่ไพ่มันเฉลยออกมา มันบ่งบอกถึงสถานการณ์ที่ล่วงเลยมาถึงจุดที่เรียกว่านะคะ มันมีเกณฑ์การขัดแย้งกันไปแล้ว มีเกณฑ์การเลิกลากันไปแล้วนะคะมันมีเกณฑ์ของการที่คุณอยู่ในสภาพของการรอคอยแล้ว คุณอยู่ในสภาพของการตัดสินใจแล้วนะคะ มันไม่ได้ช่วงของการที่เพิ่งเกิดขึ้นเนาะ มันรู้แล้วเกิดขึ้นแล้ว แล้วก็ในใจความคุณเห็นแล้วนะ เข้าใจแล้วว่าในสถานะความสัมพันธ์ของคนนี้ที่เข้ามา หรือสิ่งที่เขากำลัง take action อยู่นี้ มันคือวิบากกรรมความรัก มันคือรักซ้อนรักสามเศร้าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วตัวคุณเองมีพลังงานของการที่จะต้องตัดสินใจ แต่ว่ามันค่อนข้างจะดราม่านั่นเอง อย่างที่ปัดบอกไป สี่ดาบส่งพลังงานในลักษณะที่ว่า ตัวคุณอาจจะต้องปิดหูปิดตาในสิ่งที่ผิดนะ อาจจะปล่อยวางในสิ่งที่มันไม่ถูกต้อง แล้วเริ่มต้นตัดสินใจอะไรใหม่ๆ หรือทำอะไรใหม่ๆ เพราะว่าในคำถามวันนี้มันมีอยู่2คำถาม คำถามแรกคือเขาจะกลับมาหรือเปล่า ปัดตอบคุณแล้วอะ กลับมาแต่กลับมาแบบมีตัวเลือกในเขาจะเอาเราเป็นตัวเลือกในความสัมพันธ์ กลับมาแบบว่า เขาจะให้เราเป็นคนที่ไม่ชัดเจนใช่เขารู้สึกว่าเรากับเขาอยู่ในความสัมพันธ์ที่มี passion เขาเอาเราออกจากสมองไม่ได้รู้สึกรักรู้สึกชอบรู้สึกดีต่อเราคิดถึงเราจริงแต่มันผิดที่ผิดทางผิดเวลาเห็นไหมนะคะกับ2ค่ะในเกณฑ์การตัดสินใจคุณจะตัดสินใจได้ไหมอย่างที่ปัดบอกค่ะในการตัดสินใจมันต้องมีเหตุและมีผลนะคะถ้าคุณสนใจดูดวงเป็นการส่วนตัวดูดวงตามวันเดือนปีเกิดประกอบไพ่ทาโร่วันเดือนปีเกิดจะบอกว่าคุณเป็นเนื้อคู่กันหรือไม่เป็นเนื้อคู่กันแบบไหนนะถ้าคุณเป็นเนื้อคู่กันใน moment ของความเป็นรักซ้อนรักสามเศร้าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนปัดไม่ได้สนับสนุนอยู่แล้วนะเพราะว่าในพื้นดวงของทุกๆคนคุณสามารถมีคู่ดีๆของตัวเองได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นในเรื่องของการตัดสินใจในความสัมพันธ์นะคะในช่วงเดือนธันวาคมนี้ค่ะพลังงานไพ่ของคุณเป็น1ดาบ1ดาบเป็นการตัดสินใจแน่นอนนะคะไพ่เป็นควีนถือดาบค่ะนะคะสองใบนี้เวลาขึ้นคู่กันค่ะ ต้องอยากเคลียร์อยากไฟอยากชัดเจนอยากตัดสินใจอยากทำให้ถูกที่ถูกทางนะคะเพราะฉะนั้นมีความเป็นไปได้แน่นอนว่าคุณจะต้องตัดสินใจในความสัมพันธ์นี้อย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นการตัดสินใจใดๆก็ตามปัดถึงได้บอกว่า ตั้งสติสัมปชัญญะใช่ไหมสองใบนี้ตั้งสติสัมปชัญญะมีสมาธิกับมันตัดสินใจอยู่บนความถูกต้องและศีลธรรมนะคะเราสามารถมีคู่ดีได้มีคนที่ใช่ได้และสามารถอยู่บนโมเมนต์ความรักที่เราตัดสินใจเลือกได้และประสบความสำเร็จได้เพราะฉะนั้นชาวราศีธนูในเดือนเกิดของคุณนี้ค่ะคุณมีพลังงานของการเริ่มต้นเดี๋ยวดูซิว่านะการตัดสินใจและการเริ่มต้นของคุณในที่นี้ค่ะพลังงานไพ่อวยคุณนะคะอวยใช้คำว่าอวยนะอวยคุณบอกคุณนะคะอยากให้ตัวคุณไปทางทิศทางไหนไพ่คุณเป็นอัศวินถือถ้วยค่ะอัศวินถือถ้วยเป็นพลังงานของการเดินหน้าการ move on การตามหารักแท้การไปจีบใครหรือมีใครมาจีบ ไพ่เป็นเด็กถือกระทาค่ะการพัฒนาความสัมพันธ์การเริ่มต้นการความก้าวหน้านะคะพลังงานไพ่ของคุณเป็นเดอะมูนค่ะ อยู่แล้วแหละเพราะว่ามันอยู่ในความที่ต้องไปแบบอะไรนะคิดคิดเครียดใช่ไหมพลังงานไพ่เป็น Tower ค่ะเกณฑ์การขัดแย้งเลิกลาอันมีเหตุมาจากรักซ้อนรักสามเศร้าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะหรือถ้าใครอยากพัฒนาบนความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนมันจะไม่ประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นพลังงานไพ่ของการ move on ของคุณค่ะมันเป็นพลังงานในลักษณะคือส่งผลทำให้คุณมีเกณฑ์ของการสมหวังในเรื่องของความรักปรารถนาสมความปรารถนา10ถ้วยนะมาแล้วเพราะฉะนั้นในช่วงสิ้นปีนี้ในช่วงวันเดือนปีเกิดของคุณตรงนี้ค่ะคุณอยากจะไปไหว้พระขอพรนะอย่าง10ถ้วยเนี่ยเป็นพลังงานไพ่ของพระพิฆเนศเป็นพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในราศีธนูด้วยเพราะฉะนั้นใครอยากตัดสินใจใหม่เริ่มต้นใหม่อยากพัฒนาความสัมพันธ์ใหม่อยากให้เราอยู่ในความรักดีๆอยากเป็นคนสวยที่เลือกได้นะคะสำหรับใครที่รอคอยแล้วในโมเมนต์จะต้องมีเกณฑ์ของการตัดสินใจ หรือถ้าตัวเราเองอยากจะกลับไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันเป็นคือให้เขาเป็นคนเลือกในการตัดสินใจต้องระวังอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นรักซ้อนหรือไม่ชัดเจน หรือถ้าจะตัดสินใจเริ่มต้นใหม่ไพ่บอกแล้วส่งพลังงานทำให้คุณมีความใจร้อนหัวร้อนอยากเคลียร์อยากไฟอยากชัดเจนแล้วดราม่าด้วย เพราะมันดราม่าเราเลยต้องเคลียร์นะคะแต่อย่างที่บอกค่ะขอให้พลังงานสี่ดาบส่งผลต่อคุณก็คือให้มันมีสติ ปิดหูปิดตากับสิ่งที่มันไม่ดีและเปิดแสงสว่างให้กับตัวเองนะคะปล่อยวางกับเรื่องที่มันแบบไม่สามารถควบคุม control ได้ปล่อยวางกับเรื่องที่เรารู้อยู่แล้วว่ามันน่าจะไม่ประสบความสำเร็จนะคะแล้วก็เริ่มต้นใหม่นะคะในช่วงเดือน ธันวาคมนี้เดือนเกิดคุณนี้และอีกอย่างคือมันจะเข้าสู่ปีใหม่ปี 2565 แล้วเนาะเกณฑ์การเริ่มต้นใหม่ของตัวคุณในที่นี้ค่ะเป็นเกณฑ์การเริ่มต้นด้วยการที่มีพลังงานของความสมหวังสมความปรารถนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะอำนวยอวยผลอยู่ในตรงนั้นด้วยเพราะฉะนั้นนะคะชาวราศีธนูในช่วงเดือนธันวาคมนี้ถือว่าเป็นเรื่องงามยามดีในเกณฑ์ของการเริ่มต้นของตัวคุณนะคะชาวราศีธนูที่สนใจดูดวงเป็นการส่วนตัว add ไลน์ปั่นโหรา99นะส่วนใครสนใจในเรื่องอีบุ๊กค่ะอีบุ๊กในการแปลคำทำนายไพ่สอนเรื่องการทำนายดวงใครสนใจก็ add ไลน์ปั่นโหรา99นะคะเพราะว่าเริ่มต้นในราคาแค่เพียง119 บาทนะคะราคาเบามากเนาะนะคะใครสนใจก็ add ไลน์ปั่นโหรา99เช่นเดียวกันขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง Channel อาจารย์ปัดดูดวงไพ่ทาโร่ด้วยนะคะขอให้ท่านเจริญด้วยโชคลาภวาสนานะคะทำคิดสิ่งใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จแล้วก็มีโชคลาภร่ำรวยในเดือน ธันวาคมนี้นะคะเป็นเดือนเกิดของคุณนั่นเองนะคะสำหรับใครสนใจดูดวงเป็นการส่วนตัวชาวราศีธนูต้องถามแน่นอนนะคะเขาจะกลับมาไหมคุณเป็นเนื้อคู่กันไหมการตัดสินใจนี้จะเป็นอย่างไรเขาคิดเขารู้สึกอย่างไรเพื่อใช้ประกอบการตัดสินใจหรือถ้าใครจะดูคลิปวิดีโอนี้และจะนำไปเป็นแนวทางในการที่เราอยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในเดือนเกิดตัวเองในปีใหม่นี้นะคะเรื่องราวนะคะ ดวงนะปี 2565 ชาวราศีธนูคุณจัดอยู่ในอันดับที่5นะคะคนที่โชคดีในเรื่องของการเงินการงานความรักนะ12 ราศีชาวราศีธนูอยู่ลำดับที่5ค่ะนะคะ อันดับที่5ไหมเดี๋ยวแป๊บนึง อันดับที่5นะถูกต้องค่ะส่วนในเรื่องราวความรักเช่นเดียวกันคุณก็อยู่ในอันดับที่5นะคะของ12ราศีเลยเพราะฉะนั้นชาวราศีธนูในปี 2565 หลายคนที่เป็นคนโสดบอกเลยนะฟันธงว่าคุณจะได้มีคู่มีแฟนแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นชาวราศีธนูที่สนใจดูดวงเป็นการส่วนตัวแอดไลน์ปั่นโหรา99นะ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ